สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือและ PC นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Redicon City นะครับ <laughs> นะก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กับ Fzx Gamer อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาเป็นเจ๊ฟิล์มกันนะครับนะเนี่ยเจ๊ฟิล์มผมฟ้าเห็นปะตอนนี้ก็ขี่รถติดไฟแดงอยู่ฮะ <laughs> ตามชื่อคลิปปกคลิปเลยนะครับ วันนี้เรามีคอนเทนต์ที่จะมาซื้อบ้านนะครับผมนะ ก็คือหลักๆเลยนะครับ การที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมเราก็ต้องมีรถมีบ้านมีงานทำนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ roleplay เนาะแต่ว่าเซิร์ฟเรามันไม่ได้ roleplay จ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็วันนี้จะมานำเสนอระบบบ้านนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่อัปเดตมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเลยแหละนะเป็นระบบที่มีมานานแล้ว แต่ก็เดี๋ยวนี้มันก็อัปเดตอะไรมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัพบ้านเพิ่มสมาชิก หรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนั่นเองนะ ไป ไฟเขียวยังนี่โอเคไฟเขียวละ <laughs> ไป นะครับไปเลยดีกว่านะ ก็เดี๋ยวเราจะไป หาบ้านกันเลยนะครับ บ้านว่างๆเนี่ย มันก็จะมีเยอะแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่คนน่าจะซื้อไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอนะครับ รอแอดมินอัปเดตเข้ามานะสำหรับบ้าน นะ ก็ผมเนี่ยได้ไป วางบ้านไว้นะครับ มันจะไปอยู่บน map นะครับเนี่ยอย่างเช่นบ้านที่มีคนซื้อไปแล้วมันจะอยู่บน map แล้วก็เป็นรูปบ้านสีแดงนะครับ ถ้าเป็นคนซื้อแล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีคนซื้อมันจะเป็นสีเขียว ผมรู้สึกจะมาวางไว้แถวนี้นะ นี่ไงสีเขียวด้านหน้า นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับทุกคน เจอบ้านละ นะฮะ โอเค เราจอดรถกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ลงรถเรียบร้อยนะครับ ไป นะครับผมตั้งไว้ราคา100 ล้านจริงๆเนี่ยดูเลเวลบ้านนะบ้านเลเวล1รู้สึกจะราคาประมาณ2 ล้านนะครับเลเวล1ได้2ล้านนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีทั้งหมด5เลเวลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองซื้อก่อนเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ซื้อคฤหาสน์ไปเลยนะครับ <laughs> จริงๆเวล1มัน2ล้าน แต่อันนี้ผมตั้งแบบดักเอาไว้เผื่อมีคนมาแล้วมาเห็นแล้วเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่เอานะ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่หรอกแต่ผมจะไม่ได้รีวิว <laughs> นะโอเค เราจะซื้อบ้านกันเลยแล้วกันนะครับเนี่ยวิธีการซื้อบ้านก็คือกดปุ่ม N แล้วก็ซื้อได้เลยนะครับมันก็จะมีบอกว่าเนี่ยคุณจะเป็นเจ้าของบ้านนะครับเห็นไหมมันจะมีชื่อบอกอยู่นะครับแล้วเราก็สามารถกดปุ่ม N นะครับแล้วเราก็สามารถเข้าภายในบ้านได้ล็อกบ้านปลดล็อกนะครับแล้วก็โอนให้กับผู้เล่นอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับกำหนดชื่อบ้านนะครับกำหนดชื่อบ้านได้ว่าเราอยากได้บ้านในชื่อว่าอะไรนะครับกำหนดราคาได้เบิกรถได้นะครับ แต่รู้สึกว่าเบิกรถเนี่ยมันต้องเสียนะครับเนี่ยเสีย 500,000 เพื่อซื้อ ลงจอดรถไว้ให้กับบ้านเรานะครับ แล้วก็มีเพิ่มสมาชิกในบ้านด้วยนะครับเนี่ยอันนี้มันปลดล็อกแล้วนะครับ แต่ถ้าที่มันล็อกอยู่ช่องที่3เนี่ยคือเราต้องเสีย 100,000 นะเห็นไหมเพิ่มสมาชิกได้นะครับ ที่มันปลดล็อกอยู่ก็คือเพิ่มได้2คนนะถ้าใครแบบมีครอบครัวมีถ้าใครเล่นแบบโลลูกหลานอะไรเงี้ยนะครับ ว่ากันไปนะประมาณนี้เลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูภายในก่อนนะครับพอกดเข้ามาด้านในเนี่ยมันก็จะให้ดูภายในนี่คือบ้านเลเวล1นะครับภายในจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็กดปุ่ม N ด้านในบ้านเนี่ยมันก็จะมีให้ออกบ้านได้ปลดล็อกบ้านได้ต่างๆนานานะครับแต่ที่สำคัญเลยมันจะมีนี่นะครับใช้งานคลังเก็บของในบ้านนะครับเราก็กดไปเลยนะ วันนี้อาจจะเป็นสาระนิดนึงนะครับท่านผู้ชมอาจจะดูแบบน่าเบื่อนิดนึงแต่ว่าผมจะพยายามอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับนี่คือบ้านเลเวล1นะครับจะเก็บได้ทั้งหมด30กิโลนะครับเราก็สามารถกด เข้าไปแล้วก็เนี่ยใส่ของมาได้เลยสมมติผมอยากจะเก็บน้ำกระท่อมมาไว้เนี่ย เก็บไว้เลย10ชิ้นนะใส่เข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ด้านบนมันจะสรุปไว้ให้ว่าตอนนี้เราใช้ไปแล้วเท่าไหร่และเหลืออีกเท่าไหร่นะครับหรือใครจะเอาออกก็กดปุ่ม N แล้วก็นำไอเทมออกนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับด้านล่างสีเหลืองๆเนี่ยอัปเกรดเลเวลบ้านนะครับก็คือเป็นการอัปเกรดบ้านนะครับกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจากเวล1นะตอนนี้คือบ้านเราเป็นบ้านเลเวล1ครับถ้าจะอัพเลเวลถัดไปคือเป็นเลเวล2ซึ่งต้องจ่ายเงิน3ล้านนะครับ <laughs> จะพูดว่า5ล้านนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ออกมาจากบ้านก่อนครับออกจากบ้านก่อนเดี๋ยวจะซื้อ garage ให้ดูก่อนนะไม่ใช่ซื้อ garage เขาเรียกว่าซื้อเอาง่ายๆเป็นโรงจอดรถของบ้านนะครับแล้วก็ซื้อไปเลยนะครับ 500,000ผมซื้อไปแล้วนะครับด้านบนซ้ายมือมันก็จะแจ้งนะครับว่าเราสามารถ slash เบิกรถเพื่อทำการเบิกรถส่วนตัวของเรานะครับ โอเคผมรีรถไปแล้วนะครับ <laughs> แล้วเราก็สามารถเบิกได้เลยนะพอเรากดไปเนี่ยเห็นมันบอกว่าเราสามารถใช้คำสั่งทับเบิกรถบริเวณบ้านนะคือไม่ต้องอยู่ติดบ้านเราออกมาด้านหน้าก็ได้เนี่ยออกไปด้านหน้าประมาณตรงเนี้ยก็ยังเบิกได้นะผมจะลอง slash เบิกบ้านให้ดูนะครับภาษาไทยนะครับ เบิกบ้าน เอ้ย <laughs> ไม่ใช่เบิกบ้านเบิกรถ <laughs> เบิกบ้านซะงั้นเบิกรถนะครับแล้วก็เรียกรถได้เลยนะเป็นรถส่วนตัวของเรานะครับ Super GT เป็นไง ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมันจะเบิกได้บริเวณบ้านนะครับโอเคแล้วก็ไอการเพิ่มสมาชิกก็เหมือนกันนะการเพิ่มสมาชิกเนี่ยเรากดไปเลยอันแรกนะครับแล้วก็ใส่ ID ไปนะครับแต่ผู้เล่นนั้นเนี่ยต้องมาอยู่ใกล้ๆนะเห็นไหมมันบอกว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้กับผู้เล่นนั้นนะมันจึงไม่สามารถเพิ่มสมาชิกในบ้านได้นะครับ หรือถ้าใครจะอัพแบบว่า2คนไม่พออยากจะมีอีกเพราะว่ามีแบบแฟนมีลูกมีหลานอะไรของท่านผู้ชมอะนะก็ซื้อได้ครับซื้อเนี่ยมันก็จะปลดล็อกให้นะครับเนี่ยไอ ช่องที่4ก็300,000อ่ะ มีทั้งหมด5ช่องก็เนี่ย500,000นี่ปลดล็อกหมดแล้วนะครับแล้วก็ยังมีอันนี้ครับกำหนดชื่อบ้านนะผมจะตั้งเป็นคฤหาสน์เสียฟิล์ม นี่ อ๋อเป็นไง คฤหาสน์เสียฟิล์ม <laughs> นะแล้วก็อันนี้ก็คือโอนบ้านให้กับผู้เล่นอื่นนะครับต้องให้ผู้เล่นนั้นต้องอยู่ใกล้ๆผมนะครับถ้าเราจะมาแบบติดต่อขายบ้านอะไรอย่างนี้นะ กำหนดราคาบ้านได้เหมือนกันนะครับอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนผมจะเข้าไปภายในบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปลองอัปเกรดบ้านให้ดูนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ได้รีวิวด้านหน้าไปครบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเบิกรถแล้วก็ เพิ่มสมาชิกบ้านนะครับ เรามาอัปเกรดเลเวลบ้านกันดีกว่านะครับ จากบ้านเวล1เป็นบ้านเลเวล2นะครับ ราคา 3 ล้านนะครับ กดไปได้เลย เรียบร้อยนะครับ จะเป็นบ้านเลเวล2แล้วนะครับ ซึ่งบ้านเลเวล2เนี่ย ก็ภายในจะเปลี่ยนเห็นไหม ภายในก็จะเปลี่ยนสวยงามขึ้นเห็นไหมครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ขึ้นนะครับ มีหลายห้องขึ้นเห็นปะ มีชั้น2ด้วย นะครับ อ๋อเป็นไง ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน และที่สำคัญนะครับ ผมลืมไปนะครับ เราสามารถทับเกิดบ้านได้ด้วยนะครับ เกิดบ้าน เนี่ย คือ slash เกิดบ้านนี้ครับ ภาษาไทยเลยเนี่ย เวลาเราเกิดเนี่ย มันก็สามารถเกิดบ้านได้นะ เวลาเราเข้ามาในเกมอ่ะ ไม่ใช่เวลาเราเกิด เวลาเราเข้ามาในเกมแล้วเราให้เราทำการกดไปที่เกิดบ้านนะ มันก็จะทำการเกิดบ้านได้ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเกรดเลเวลบ้านต่อนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนบ้านเลเวล2นะครับ ก็จะสามารถใช้งานเก็บของคลังในบ้านเนี่ย ได้ 60 โลนะครับ เมื่อกี้เลเวล1 30 เลเวล2ได้ 60 โลนะครับ ก็จะเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับ ใครที่แบบไปฟาร์มของมาเยอะๆ อยากจะเก็บไว้ในบ้านก็สามารถนำมาเก็บไว้ในบ้านได้นะครับ โอเค แล้วก็อัปเกรดต่อไปนะครับ จากเวล2ไปเป็นเลเวล3ก็ใช้เงิน 7 ล้านบาทก็กดอัพไป อ่ะ เงินไม่พอ เวรกรรม โอเคครับ อัปเกรดเลเวลบ้านไปเลยครับ เรียบร้อย เป็นบ้านเลเวล3แล้วนะครับ ก็จะบ้านหลังใหญ่ขึ้นอีกเช่นเคย มีชั้น2อะไรอย่างงี้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมก็ไม่อยากจะรีวิวอะไรมากนะ มันก็เป็นภายในปกตินั่นแหละนะครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ก็ที่สำคัญสำหรับการอัพเลเวลบ้านเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเรากดปุ่ม N นะครับ มันก็จะสามารถใช้งานคลังเก็บของในบ้านเนี่ยได้เยอะขึ้นเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น 90 กิโลนะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน 90 กิโลแล้ว อัพต่อครับ ยังไม่หมดนะ อัปเกรดเลเวลบ้านนะครับ จากเวล3ไปเวล4นะครับ ก็จะต้องจ่ายเงิน 15 ล้านบาทนะครับทุกคน โอเค เงินไม่พออีกแล้วครับท่านผู้ชม ไปครับ อัพไป จากเวล3เวล4ฟึบเรียบร้อยนะครับทุกคน มาถึงเลเวล4แล้วนะฮะ นี่เลย 15 ล้านครับทุกคน ดูภายในฮะ สวยงามกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ดูสะอาดตามากนะครับ สบายตามากเลย เห็นไหมมีห้องนงห้องน้ำนะ ก็ยิ่งบ้านเยอะๆนะครับ เอ้ย ไม่ใช่บ้านเยอะๆ บ้านเลเวลเยอะก็ภายในก็จะสวยงามขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ดูคลังเลยครับ นี่นะครับ เป็น 120 กิโลนะครับ เก็บได้โคตรเยอะนะ ต่อไปอัปเกรดได้อีกไหม มันก็บอกว่าอัปเกรดได้เพียงเลเวล4นะครับ คือเลเวลสูงสุดแล้ว แต่จริงๆแล้วไม่นะครับทุกคน บ้านสูงสุดจริงๆตอนนี้มีเวล5นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือการอัปเกรดได้สูงสุดแค่เลเวล4นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบ้านเลเวล5นะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะสร้างไว้ใกล้ๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะ มาครับ ผมจะสร้างไว้ให้นะครับทุกคน เลเวล5นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมก็ขออนุญาตซื้อแล้วกันนะครับ โอ้ ผมมีไป3หลังแล้วนะครับ คือคนหนึ่งก็จะสามารถเก็บบ้านได้3หลังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบบ้านก่อนนะฮะ คือ3หลังนี่จะสูงสุดแล้วนะครับทุกคน โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปซื้อ เวล5กันดูนะครับว่าเป็นยังไงเรียบร้อยครับทุกคน เข้าไปได้เลยนะครับบ้านเลเวล5นี่ดูภายในโคตรสวยนะกว้างมากข้างในอ่ะท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นกันอยู่นะมีสระน้ำในตัวด้วย นี่ไงเจ๊ฟิล์มนี่คือแบบ ถูกใจมากนะบ้านเวล5 <laughs> แล้วเดี๋ยวมาดู ใช้งานเก็บของคลังนะครับก็กดไปเลยได้200โลนะครับ200โลนี่เยอะมากเลยนะเก็บของได้เป็นพันชิ้นนะครับแบบอะไรอะหอยอะไรเงี้ยเก็บเยอะมากนะครับเก็บได้เยอะจริงๆนะครับ200โลแต่ว่าราคาบ้านมันก็จะสูงหน่อยตอนนี้รู้สึกว่าบ้านเวล5มีแค่หลังเดียวนะ คือมีคนประมูลได้ไปนะครับหลังเดียวเวล5ตอนนี้จำได้นะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับระบบบ้านนะฮะ เจ๊ฟิล์มก็คือชอบมากนะบ้านหลังนี้ <laughs> เบิกบ้านเบิกบ้านเอ้ยเบิกบ้านอะไรล่ะเบิกรถเบิกรถอีกเบิกรถ เบิกรถมาโชว์ก่อนเปิด GT อ๋อ ไง เรียบร้อยนะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ ระบบบ้าน นะครับใครที่ชอบก็สามารถนะลองมาซื้อบ้านกันดูได้นะครับหรือว่าใครจะ donate เป็นซื้อจากเงิน OC ก็ได้นะซื้อเงิน OC ได้ก็คือทักเพจไปได้เลยนะใครอยากได้บ้านนะ ซื้อ OC ก็ซื้อได้นะแต่ถ้าใครจะรอ IC ก็รอแอดมินมาลงหรือว่ารอกิจกรรมดีๆนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับคนทำคลิปด้วยละกันนะครับขอบพระคุณจริงๆที่ดูจนจบเลยครับถ้าใครชอบก็อยากเข้ามาเล่นนะอยากเข้ามาเล่นเซิร์ฟ Redicon City หรือว่าเซิร์ฟของผมนั่นเองก็สามารถกดดูใต้ลิงก์นะครับต่างๆนะครับก็จะมีรายละเอียดบอกหรือว่าใครที่ไม่รู้ไม่ทราบว่าโหลดยังไงเล่นยังไงทักเพจ Redicon City มาเล่นได้เลยครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมและใครอยากจะเข้ามาเล่นเข้ามากันเยอะๆนะครับ